Don't hold love that you never set it free. Now the time has come for you to try it again, babe. Unlock your love, 'cause I'm coming in.
สวัสดีครับ ผมชื่อเหมรัตน์ผาสุขดี ชื่อเล่นชื่อแฮกนะครับ PSP เนี่ยนะครับเราย่อมาจาก Power Speed Performance นะครับ หลักๆเนี่ยเราทำเป็นเน้นตกแต่งภายนอก แล้วก็ภายใน คือเน้นในส่วนของความสวยงามเป็นหลักครับผม product ของเราหลักๆเนี่ยจะมีในส่วนของพวกชิ้นงานคาร์บอน อย่างเช่นฝากระโปรงนะครับ แก้มข้าง ประตูหน้าประตูหลัง แล้วก็แก๊ปหลังคาครับผม แล้วก็มีในส่วนของตกแต่งภายในก็อย่างเช่นพวงมาลัย หัวเกียร์ แล้วก็เบาะครับผม Z Edition เนี่ยตั้งแต่ทาง Toyota ออกแบบมาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสวยขึ้นเยอะมากทำให้รถออกมาดูดีได้เยอะขึ้นมากเลยครับถ้ามองในมุมมองของท้องตลาดทั่วไปนะครับผมมองดูว่ากลุ่มตลาดหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เราเคยได้ทำเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของรูปลักษณ์ของ Z Edition ขึ้นมากเลยครับผม การทำการตลาดของตัว Z Edition เนี่ยคือดีมากเลยอะครับทำให้แบบเราได้ขายอุปกรณ์ได้เยอะขึ้น แล้วก็มีคนสนใจในผลิตภัณฑ์ของตัว PSP เยอะขึ้นครับ การแต่งรถมันไม่มีข้อจำกัดของมันอยู่แล้ว และยิ่งคนเห็นว่ารถ Revo สวยนะครับ ยิ่งทำให้คนสนใจที่อยากที่จะทำ Toyota ขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ตอนนี้เท่าที่ทาง PSP ได้ทำนะครับ เริ่มจากคัน Bullet ก่อนเลย Bullet เนี่ยคือเราก็ต้องการที่จะสร้างความแตกต่างนะครับ โดยการเสริมโป่งรถรอบคันนะครับ ใส่อุปกรณ์เพิ่มอย่างเช่นในระบบช่วงล่างเนี่ยคือเราก็บวกกับในส่วนของถุงลมไปเพื่อที่จะให้มันออกมาดูเตี้ยแล้วก็ดูลงตัวสวยงามครับ ในส่วนของตัวเวอร์ชัน Panda เนี่ยที่เราทำมาคือคันนี้เราได้คอนเซปต์มาเหมือนประมาณว่าสวยงามและลงตัวแล้วก็ดูให้มันออกมาดุดัน โดยที่จะคุมโทนรถอยู่ที่สีขาวกับสีดำ โดยสีดำเนี่ยเราจะเน้นเป็นในส่วนของชิ้นงาน Kevlar ของแบรนด์ PSP ของเราทั้งหมดนะครับ หลักๆเนี่ยจะมีฝากระโปรง แก้มหน้า ประตู แล้วก็ฝาท้ายครับ รถก็เลยจะออกมาลงตัวประมาณนั้นครับผม ส่วนของตัวเวอร์ชัน Black Mamba นะครับ คือเรามีคอนเซปต์มาจาก เราจะคุมโทนให้มันออกมาเป็นสีดำกับสีแดง อุปกรณ์ตกแต่งก็คือจะมีฝากระโปรง ฝาท้ายนะครับ ลิ้นหน้า ให้มัน matching กันออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ คือตอนนี้คนสนใจแล้วก็ติดต่อมาจากในเพจ ทั้งในเพจทั้งในโทรศัพท์ คือคนสนใจสอบถามเรื่องอุปกรณ์ แล้วก็สอบถามข้อมูลในการตกแต่งเยอะมากครับ คือคนสนใจในแบรนด์ PSP ของเรานะครับ หลักๆเนี่ยตอนนี้ก็คือมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยก็คือจะมีที่สนใจที่เราได้ส่ง part ไปบ้างแล้วก็จะมีมาเลเซีย ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ครับผม ถ้าคนไหนสนใจในส่วนของแบรนด์ PSP นะครับ สามารถติดต่อเราได้จากใน Facebook นะครับ Facebook Page ของเราเนี่ยจะเป็นชื่อว่า PSP Shop นะครับ และในส่วนของถ้าสมมติสนใจติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อตรงได้จากเบอร์มือถือ 083 ครับ 7733366 ครับ